Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแบ็คลิสกันอีกเช่นเคยนะและเราก็อยู่กันในเกม douluo dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์หรือว่าเกมอนิเมะที่ชื่อว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนั่นแหละโดยวันนี้ก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับ patch จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนั้นเนื่องจากมันจะเป็น patch ไหนกันแน่และจะมีตัวละครไหนบ้างที่จะถูก nerf แล้วก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารสำหรับใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟพร้อมผมผมจะเล่นเซิร์ฟวันไหนเวลาไหนเนี่ยก็สามารถกดเข้าที่ลิงก์
Okay.
Discord ได้ผมจะแจ้งอีกทีในนั้นนะแล้วเราก็มาอยู่ Facebook ของคุณ จี เอ็ม ลินลินเช่นเคยนะโดยผมจะขอสรุปใจความสำคัญว่าตัวไหนถูก nerf บ้างแล้วก็มันจะเป็น patch อะไรโดย patch ที่เขาจะให้เล่นเนี่ยก็จะเป็น patch ถังซานอาวุธลับซึ่งห่างจากเซิร์ฟไต้หวันประมาณสองเดือนอีกประมาณสิบเอ็ดวันแล้วนะครับผมที่เซิร์ฟจะเปิดให้เล่นเดี๋ยวเรามาดู list ตัวละครกันเลยดีกว่าว่า patch ถังซานอาวุธลับเนี่ยตัวไหนมันจะถูก nerf บ้างตัวแรกเลยก็จะเป็นหมาลมหรือว่าอีเฟิงนั่นเองถูก nerf status ทุกอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูก nerf หนักมากก็คือถูก nerf ไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยทำให้ตัวละครหมาลมเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างแย่เลยก็ว่าได้นะแต่สามารถเล่นได้อยู่นะอย่างเช่นทักษะที่หนึ่งเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าตัวอื่นแต่ว่าทักษะที่สี่เนี่ยแรงมากถึงทักษะที่สี่มันจะแรงแค่ไหนเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นทักษะที่สี่ดังนั้นมันจะติด cooldown จึงไม่เหมาะสมสำหรับการเอามาเล่นนะเล่นตัวอื่นดีกว่าอย่างเช่นหมาหงจิ้นหรือว่าพ่อถังซานตัวอื่นก็ดอกเบญจมาศนี้ก็ไม่แนะนำนะจะประมาณว่าหมาหงจิ้นกับพ่อถังซานเนี่ยสามารถนำมาแทนได้นะตัวละครที่ถูก nerf ตัวต่อไปก็จะเป็น nerf status ทุกอย่างของหัวอู่ซึ่งหัวอู่ถูก nerf มาแบบนี้ถามว่ายังเล่นได้ไหมตอบได้เลยว่ายังเล่นได้และเป็นตัวที่ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ top meta เลยก็ว่าได้นะเนื่องจากหัวอู่เนี่ยสามารถเร่ง turn ได้ทำการควบคุมจากนั้นนอกจากที่จะควบคุมแล้วยังทำการแบบทำลายเกาะหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้ตัวละครเนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นดังนั้นหัวอูยังสามารถเล่นได้นะและเป็นตัวละครที่โหดในระดับหนึ่งเลยต่อไปตัวละครเสี่ยเย่ nerf status ทุกอย่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเสี่ยเย่เนี่ยก็ถูก nerf status ทุกอย่างไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม่ค่อยมีใครเล่นเสี่ยเย่นะเนื่องจากมีตัวละครที่โหดกว่านั่นคืออาจารย์เอ้อหลงแต่สำหรับใครที่ไม่มีอาจารย์เอ้อหลงเสี่ยเย่ก็คือคำตอบที่คุณจะสามารถนำไปเล่นได้นะเป็นสายโจมตีว่องไวต่อไปเยี่ยนถูก nerf ทักษะที่หนึ่งก็คือกินเลนนะครับผมแล้วก็ทักษะที่สี่เยี่ยนเนี่ยตามความรู้สึกของผมเลยนะแทบจะไม่มีใครจับมาเล่นเลยแล้วก็โดน nerf มาแบบนี้อีกแน่นอนว่าไม่มีใครมาจับมาเล่นแน่นอนเป็นตัวละครที่อ่าพอๆกับหมาลมเลยดังนั้นมันมีตัวละครแท้งตัวอื่นที่สามารถทำได้ดีกว่าเยี่ยนนะต่อไปเรามาดูเอาซื้อขาก็ถูก nerf นะ nerf status เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลยังไงก็ทำให้เสี่ยวอ้าวเนี่ยฮิวเบาลงนิดหน่อยนะแต่ก็ยังสามารถเล่นได้เนื่องจากมันเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ต่อไปตัวละครอาจารย์เอ้อหลง buff status ทุกอย่าง สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เออหลงเนี่ยไม่ต้อง buff ก็โหดอยู่แล้วนะ ด้วยความที่ว่า passive skill status แต่ละอย่างเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดเลย ยิ่งมา buff แบบนี้อีกทำให้เป็นตัวละครอันดับหนึ่งเลยสำหรับสายโจมตีเดี่ยวนะ ต่อไปเรามาดูเสี่ยวอู่กันดีกว่า buff status damage ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเสี่ยวอู่เนี่ยร่าง เอส อาร์ เพราะว่ามีตัวละครอื่นที่ดีกว่า อันนี้ผมไม่แน่นะ บางทีร่าง เอส เอส อาร์ เนี่ยอาจจะแรงกว่าก็ได้ และตัวละครเสี่ยวอู่เนี่ยเป็นตัวละครฟรี ดังนั้นเราจะไม่เจาะลึกกันไปมากกว่านี้นะ ต่อไปเรามาดูที่ตัวกูปอ buff status ต้านทาน สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวกูปอเนี่ยก็ค่อนข้างโหดในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปเล่นเป็นสายควบคุมหัวอู่เนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่าตัวกูปอ แต่ว่าตัวกูปอเนี่ยจะถูกนำไปเล่นในสองควบคุมนะ อย่างเช่นตัวกูปอเนี่ยจะไม่ได้เล่นเป็นสายควบคุมและจะเป็นสายแบบว่าค่ายกลพิษอะไรแบบนั้นมากกว่า โดยรวมๆแล้วตัวที่ถูก nerf แล้วก็มีผลมากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหมาลมแล้วก็เย็นเยี่ยน นอกนั้นเนี่ยยังสามารถเล่นได้หมดเลย แล้วก็ตัวที่ buff แบบนี้เนี่ยอย่างเช่นอาจารย์เออหลงเสียวอู่ ตัวกูป๋อมันดีทั้งหมดแหละมันไม่ไม่ไม่ว่ามันจะ buff อะไรอ่ะมันก็คือดีนั่นแหละ แต่ว่าตัวที่ถูก nerf อย่างเช่น หัวอู่เสี่ยวเย่เนี่ยมันถูก nerf ก็คือมันทำให้กากลง แต่ว่าด้วยความที่หัวอู่เนี่ยมันโหดอยู่แล้ว ถูก nerf ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมมันก็ยังโหดเหมือนเดิม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป อีกประมาณ สิบเอ็ด วันแล้วนะครับผมที่เซิร์ฟจะเปิด ก็อย่าลืมเข้าลิงก์ Discord มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังมึงไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง